สวัสดี เอฟ ซี ตู้หนังมีลาภ ทุกๆท่าน เป็นไงเนาะวันที่แล้วหมานกันมาเนาะ ให้บนไปออกล่างเนาะ เออ เนี่ย ให้เก้าเจ็ดนี่นะครับ ไปออกล่างเซ้ยเพราะว่าเน้นมันเด่นบนผม ผมก็เลยบ่ถือ แต่ว่า เอฟ ซี ถ้าผู้ใดซื้อทั้งบนทั้งล่างสิถือกี่ดอก แต่ผมบ่ถือ ว่าผมเฮ็ดแต่สูตรบน ถ้ามันออกล่างก็บ่ถือแล้วบ่ได้ซื้อนำ นี่งวดหนึ่งมีนาครับงวดที่แล้วสัญจรสงขลา ครับเนี่ย เก้าเจ็ดไปออกล่าง ธรรมดาเลขสัญจรเนาะมันออก จากจังได้บุ มันไปออกเลขเอียง พร้อมพร้อมที่จะเบิ้งงวดต่อไปไหมครับเนาะ งวดสิบหก อันนี้งวดหนึ่งมีนาผ่านมาละ ผ่านมาแล้ว ให้บนให้บนออกล่าง ให้ศูนย์สอง ห้าศูนย์เก้าศูนย์ แปดศูนย์ออกศูนย์สาม <laughs> มีศูนย์อยู่แต่ว่าบ่ถือ ขนาดให้ตั้งสิบกว่าตัวเนาะครับเนาะมันยังบ่ถืออยู่ ถ้าให้น้อยกว่านี้มันสิถือบ่ล่ะ คิดว่าสิเอาถ้ามันดวงเขามี มันก็สิถืออยู่ดอก เอามาเบิ่ง งวดวันที่สิบหกเลย เอา งวดสิบหกมีนา หกเจ็ด นะครับเนาะ แนวทางจัดซื้อลอตเตอรี่ผมมาเน้นบนเนื้อเขาแล้วครับเนี่ย แต่ว่า วันนี้อาจจะซื้อกันล่างน้ำอยู่ สิซื้อกันล่างน้ำอยู่หรอก ซื้อบ่หลาย สักสิบยี่สิบบาท <laughs> เอา เลขจะเป็นจังได้บุ เอามาเบิ่งเลยเลขเด่น นะครับเด่น เด่นมีสี่ตัว มีหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สองเจ็ด แปดเจ็ด นะครับ อันนี้ เด่นนะครับเด่น ทีนี้ล่างทีนี้ลองรองรองรอง จะมีหนึ่งสาม สองหนึ่ง สองสาม สามสาม สามแปดแล้วก็ห้าเจ็ด นะครับ เด่นมีสี่ตัวสี่ชุด รองมีหกชุดรวมเป็นสิบ เอากันไปสักหน่อย เอากันไปสักหน่อยเนี่ย กันมีตัวเดียว สามเจ็ด <laughs> เอา นี่แหละเลข เลขเลขสามตัวก็ว่าจะซื้ออยู่ครับ เอาห้าเอาห้าหลัก ร้อยห้าห้าหลักร้อยมาใส่ ก็จะเป็น ห้าหนึ่งแปดห้าหนึ่งเจ็ดนี่ประมาณนี้ นะครับ ซื้อเล่นไปสักสิบบาท เกิดมันเข้าก็โอ้สิบบาทก็ได้ เงินหมื่นอยู่ด้วยเนาะ สิบบาทสิบคูณสิบ ซื้อในไมโครเวฟ <laughs> แต่ถ้าซื้อ อยู่กับเอกชน สิบบาทก็จะได้ประมาณห้าพัน ถ้าซื้อในไมโครเวฟก็จะได้ประมาณหมื่น ถ้าไปเจอเลขอันก่อน ไมโครเวฟเราก็ซื้อแต่เนิ่นๆนะครับซื้อแต่เนิ่นๆถ้าใกล้ๆวันเลขออกแล้วมันจะ อันไปหรือเลทมันอาจจะลดลงมาบางบางไมโครเวฟนะครับ บางไมโครเวฟมัน rate มันจะลดลง นะครับเราซื้อแต่เนิ่นๆเราพยายามหาพยายามจัดซื้อแต่เนิ่นๆเราก็จะได้ราคาดีหน่อย นะครับ แต่ถ้าได้ เน้นๆวันใกล้เลขออกซึ่งซื้อ เพิ่มเติมเอา นะครับค่อยซื้อเพิ่มเติมเอา อันนี้ แนวทางจัดซื้อลอตเตอรี่ งวดวันที่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ผมไม่เขียนให้นะครับ หลักร้อย ขอให้มีโชคมีหมาน ลำลำรวยๆเลยนะครับไปด้วยกัน มีหมานมีหมาน มี มีลาภมีโชคมีลาภ นะครับสมชื่อ ตู้หนังมีลาภ นะครับ เอาไว้แค่นี้นะครับ กดกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย นะครับกดไลค์ให้หน่อย นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำ นะครับ ถ้าไม่กดไลค์ให้ก็แสดงว่า เออ มาให้กำลังใจกันเลยอย่างนี้นะครับ ช่วยกดไลค์กันหน่อย นะครับแชร์ได้ยิ่งดีครับ ขอขอบคุณครับล่วงหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ